ขอขอบคุณน้องจารุวรรณสำหรับ fan art ด้วยนะครับ เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของหมอโอ๊ตอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาทดสอบไอเทมบั๊กอีกแล้ว <laughs> ซึ่งอันนี้มีคนเขาบอกมาว่าเฮ้ยพี่มันบั๊กนะฮะเราจะดูกันว่าไอเทมอะไรวะทำไมมันบั๊กมันก็คือ Frost Cape นะครับกับ Omni Arm นี่เองซึ่งเขาบอกว่าถ้าออกคู่กัน2ชิ้นเนี่ย มันจะไม่ทำงานฮะ ก็คือทำงานแต่ Oni Arm แต่ Frost Cape ตีแล้วไม่ slow เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันจริงหรือไม่จริงนะฮะแล้วการออกของเนี่ยลำดับการออกมีผลต่อการออกเอฟเฟกต์หรือเปล่าวันนี้เราจะมาพิสูจน์กัน เดี๋ยวลองพิสูจน์กันนะครับ
อ่ะโอเค
เอาละครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่าไอเทมที่ออกนะครับเป็น Oni Arm ออกก่อนแล้วเป็น Frost Cape นะครับทีนี้เราจะลองสไลด์ดูแล้วลองตีดูว่ามาลอชเนี่ยจะ ติดเอฟเฟกต์ไหมปึ๊บ เดินสิครับไม่มี Frost ออกมา ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ไม่มีครับออกแต่ Oni Arm แต่ไม่มี Frost ไอ้ยะแล้วถ้าเกิดเราสลับของออกล่ะ เอาละครับทีนี้เราก็ลองสลับไอเทมดูนะครับว่าเอา Frost Cape ขึ้นมาก่อนเนี่ยมันจะมีผลของ Frost Cape มาแทนที่ Oni Arm หรือไม่นะครับเพราะว่าอาจจะเหมือนเกม MOBA เกมอื่นๆที่ลำดับการออกของเนี่ยมีผลต่อพวก Off Effect นะฮะซึ่งเราจะเห็นว่า2อันเนี้ยมันไม่ทับกันนะฮะมันคนละ skill นะ skill ติดตัวนี่คือ Fire Force นะฮะส่วนFrost Cape เนี่ยจะเป็น skill Frost Power นะครับ อ่ะสไลด์ปึ๊บปั๊บ ก็ยังไม่ slow นะฮะ สรุปก็คือ ลำดับการออกของไม่มีผลต่อ Frost Cape อันนี้แหละฮะบั๊กของจริง <laughs> นะนั่นนี้ก็เดี๋ยวขอต้องแจ้งมาทางการีน่านะฮะว่า อันนี้คือเรียกว่าบั๊กหรือไม่บั๊กหรือเกมเขาจงใจให้ออกคู่กันไม่ได้ นะฮะสรุปก็คือ Frost Cape กับ Omni Arm เราเคยเห็นเจมโคหรือว่าแซดออกมาก่อนในการแข่งขันซีซั่นที่แล้วนะฮะ มันทับกันฮะ ใช้ว่าทับก็ไม่ถูกสิต้องบอกว่ามันออกผลแค่ Oni Arm อย่างเดียวแต่ไม่ออกผล slow นะก็ประมาณนี้ครับก็ถ้าเกิดใครมีอะไรอยากให้ทดสอบนะเราก็ คอมเมนต์มาได้เลยฮะเดี๋ยวไว้จะมาทดสอบให้เห็นกันไปจะจะเลย นะวันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนฮะไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะบ๊ายบาย
ของแพงกว่าออกดีกว่า
ทำไมไม่ต้องปิดคลิปด้วยกันที่พี่ตายตลอดเลยวะ
เห็นพี่อาร์มทำไงทำบ้าง
แถมท้ายฮะทีนี้ก็ Omni Arm กับ Apocalypse ล่ะจริงๆแล้วก็คงไม่มีใครมาออกไอเทมอันนี้คู่กันนะเพราะว่า มันคนละสาย แต่ว่าขอลองหน่อยแล้วกันอ่ะ ฮึบ ขึ้นมือแดง แต่ตบไปออกแต่ Oni Arm ฮะ สรุปก็คือ Oni Arm อ่ะใช้คู่กับ Apocalypse ไม่ได้นะฮะ ต่อมานะครับก็จะเป็นออกคู่ของ Apocalypse กับ Frost Cape แล้วฮะตกลงมันจะออกอะไรกันแน่นะฮะฟึบ กดออกมือม่วง มังกรไม่ Frost ครับ Frost Cape ปะทะ Apocalypse Apocalypse ชนะ นะจ๊ะ แต่ถ้าเกิดออกเป็นดาบสายฟ้าล่ะครับ จะเป็นยังไง อ้าว เป็นสายฟ้าออกคู่กับ Apocalypse นะครับก็คือดาบสายฟ้าไม่เกี่ยวกับเอฟเฟกต์พวกนี้นะฮะสรุปคือเอฟเฟกต์ที่เกิดจากการที่ต้องใช้ skill แล้วก็ตีเนี่ย ก็จะซ้อนๆกันอยู่นะฮะถ้าที่สังเกตเนี่ยอันไหนแพงกว่าออกเอฟเฟกต์อันนั้นฮะ ตามราคา นะเดี๋ยวถามให้ครับว่าตกลงมันบั๊กไม่บั๊กนะโอเคครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย